เขาไม่ดูพวกมึงเขามาดูกูไอ้เขามาดูพวกมึงไม่ดูกูเว้ย เออ TikTok เออ TikTok
ผมอ่านไม่เห็นเลยทุกคนมันไกลโพด
ขาดแปด
โอ้รถไฟมาไปเนี่ยอะไรมาเนี่ย คนไปทุ่งมากอ่ะ
พี่ถ่ายยัง ยังถ่ายดีไปไหม คนหลุดแล้ว หนาวไหมไม่หนาวครับ ไม่หนาว
No.
ของจริงนะ
อย่าดวงกันด้วย
แย่ แย่ดวงกันเด้ เฮ้ยพี่เดย์พรุ่งนี้เราเขาเอาชุดให้คนอื่นไปดิ
เขาบอกว่าอาจารย์สกลตื่นแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็ ใส่นั่นแหละเอาใส่ถุงไปงั้นแหละแล้วก็
เอ๊ะ
เอาใส่รถหกล้อไปเลยแล้วก็ไปเอาที่นู่น
ชุดส้มมีถุงเท้าไหม
มีถุงเท้าดำเดี๋ยวไปนู่นหมดเลยขึ้นรถหกล้อไปหมดเลย
ก็คือผมไม่ต้องอะไรไปเลย
เออมึงก็ลงถุงเท้าอย่างเดียว
เออเอารองเท้าให้ฝากคนอื่นไป
เท้าสำหรับแข่งนั่นแหละเพราะชุดจะขึ้นเป็นรถกับหกล้อหมดเลยพวกเนี้ย
อืมรู้ อาจารย์มาเฮ้ย
รถไฟบอกไปเลยมาเลย
มึงซอฟมึงซอฟมึงซอฟ มึงซอฟมึงซอฟ มึงซอฟมึงซอฟ
บังบังเหรอ
ซ้อมไหมที่เขาไปที่เขาเลี้ยงเกมแล้วอ่ะ
มึงซอฟอะที่ที่เปเรา เกมเกมเราอะ
คนหมักคนหนักนั้นคนหนักแล้วประวานดิแต่พี่เตร้องวันกระตื้น
ป่าวานนะวิ่งรอบนึง
รถไฟบอกไปเจอในป่านี่ไอ้ไอ้
ร้องเสียงดังไม่ได้ ร้องเสียงดังไม่ได้ครับ
เฮ้ยมาดูเดี๋ยวปาวานมาพี่วิ่งรอบหามมามึง
ไอ้ป้อมดิ
อืมบอกดิ
บางนานวิ่งดิบางนานเออถ้าถ้าถ้าปาวานมาตัวหนึ่งบางนานวิ่งรอบสนาม
เออบางนานวิ่งเหรอ
ซ้อมตึกดิ
โอ้โหเอาเรา
เอาดีแล้ว
ต้องตึงสามรอบมา
เอาล้อมตึกเอาล้อมตึกอ่ะเฮ้ยรอบเดียวพอแล้วรอบตึกอ่ะ
ต้องตึงสามรอบมา
รอบตึกรอบเดียวนะบางนานวิ่งนะ
โอ้โหมีแว่นด้วย
เป็นอะไร
มันคือสู้เทวะ เหมือนจอห์นวิกอะ
มันคือแอกแท
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอก
บังนุชไปไหนแล้วโอ้บังนุชมันเจ็บอยู่บ้านมันจะมานี่ได้ไง โอ้
มาได้นะ
อารมณ์อารมณ์ ไหนขอดูใครน่ะพี่ถ่ายหน่อยไม่ถ่ายดูผมเนี่ย
ดูผมเนี่ยไม่ถ่ายไม่ต้องดูคนไม่ถ่าย
อืมไม่ต้องไปดูหรอก คนมันแอคหมดแล้ว
บางนุชไปจีนเขาบอก
เฮ้ยมันดูจริง
จากหลักมัดอะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บังนุชไปไหนนะ
ไปช่องเจ็ดช่อง
ช่องเจ็ด
ไป
เจ็ด
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
ช่องใจ
วันนี้ดูช่องเจ็ดเลยบังนุชไปช่องเจ็ด
บางบางนุชเดินไม่ค่อยไหวไปช่วยกันด้วยครับ
พรุ่งนี้บังนุชไปช่องเจ็ดนะทุกคน
วันไหนพรุ่งนี้ดิ
พรุ่งนี้กูพูดตรงไหนกูผิดตรงไหนกูบอกพรุ่งนี้
ก็ได้ยินว่าวันนี้
เฮ้ยเขาบอกอวยพรวันเกิดให้หน่อย
Happy birthday ครับทุกคน Happy birthday ครับ
Happy birthday
เหรอ
เฮ้ยพี่ร้องเพลงให้เขากัน
มึงซอฟ
เฮ้ยรถไฟบอกไปอุ้ยเอ้
โอ้ยมาอีก
บักบุ้ง
ยเหี้ยแฟ
เฮ้ยพี่
พี่
เดี๋ยวเฮ้ยใครเนี่ย
เมื่อกี้มึงด่าอะไรเมื่อกี้มึงด่าอะไร
เมื่อกี้ถ่ายอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรไอ้ไอ้ไอ้อะไร
เมื่อกี้มึงด่า ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้ TikTok
ผมตกใจ
หลุดหลุดหลุด